สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปวิ่งเขาตรงนู้น
เรามาวิ่งอะไรซ้อมเทรล
เทล
โอเค ไปกันกี่คนสามคนเนาะมีน้องกันมีคุณแม่แล้วก็คุณพ่อ
สาม
เรายืดเส้นกันหรือยัง เรียบร้อยแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป
ตอนนี้เรามาวิ่งกันแล้ว เราจะไปวิ่งภูเขา
ขึ้นไปบนภูเขานู่นเลยนะ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะ เราจะขึ้นไปนู่นเลย
โอเค กระเป๋าหนักไหม เอามาให้ป้าสะพายไหม
ได้เดี๋ยวพ่อหิวขนมน้องกันกินนะพ่อ
โอเค ได้ครับ
เรามาวิ่งถึงดินแล้ว
โอเค ได้กิโลกว่าๆแล้วเนาะ
ใช่
เป็นทางดินแล้ว โอ้เราจะวิ่งขึ้นไปบนภูเขานู่น
ฮะ นี่เราขึ้นไปภูเขาแล้ว มาเลยมาเลย จะขึ้นเขาแล้ว
มากันแล้ว
ไปเลยไปเลย
นู่น เราจะวิ่งขึ้นเนินกันแล้วไป ป้าวิ่งตาม โอเค เรามาทะลุทางคอนกรีตแล้ว ถึงบริเวณที่เป็น กลาง ภูเขาแล้ว นี่เราวิ่งมาจากทางนี้ มาเจอเด็กแว้น บนเขาด้วย ไอ้ยา
มีรถด้วยเห็นไหมเพื่อนเพื่อน
แว้นขึ้นเขา
นี่ นี่ นี่
โดยปกติจะไม่มีรถนะเส้นเนี้ย
มานี่มานี่มา
เด็กแว้นเต็มเลย
ใช่
ไป
นี่เรามากันแล้ว นี่ถ่ายเขาเลยลูก
กี่กิโลแล้วเนี่ย เกือบสามกิโลแล้ว
ใช่อันนี้ยังสองกิโลอยู่เลย
จุดมุ่งหมายเรา นู่น บนยอดเขานู่น
บุญไข่นู่นเลย
นะ ไปไปกันต่อ
ไป อืม แล้วก็ต่อไป มาแล้ว ดูสิเขาใหญ่มาก ลองแข็งเลย
เราเริ่มขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่
แบบนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยสวนทุเรียนสวนผลไม้
ใช่
ซึ่งเรามาจากบ้านเราก็ไม่ไกลเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็ได้สามกิโลเศษๆแล้ว
โอเค
ธรรมชาติเกาะสมุยยัง
ฮะ
โอเคนะ ยัง
นี่ เราจะไปเรื่อยๆ
ไป
ไป
ไปกันต่อ ไปเลยครับ
ไปเลย
ขึ้นกันยาวๆ
ใช่
ขึ้นทางชัน
ใช่
ยังไงล่ะ
ต้องเดิน
โอ้ย
เหนื่อยเนอะ
สูง เห็นไหม
สวยมาก
สวยไหม
ก็สูง ไปต่อ
ไป ไปกันเลย
ไปกันเลย ไปอุ้ย สะดุด ไปต่อ มาเลยมาเลย ลงแข่งนั่งดู
โอ้ย
มันมาก
ชันมาก
ตอนลง ตอนลงหน้ามัน
ขึ้นอย่างเดียว
ไป ไป
ขึ้นยาวๆ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัว
ซ้อมเทรลเนาะ
ใช่
น้องกันจะฝึกไว้ไปลง มังกี้เทรลเกาะสมุยสิบกิโล
ใช่ เพราะมันจะมีเข้าป่าด้วย มันจะมีขึ้นเขาด้วย
ไป
นี่ เราจะไปแล้วไป อ่าตอนนี้เราขึ้นมาสูงแล้ว
ไป
ถ่ายภูเขาดูดิ
ยัง ยังขึ้นมาสูงเรื่อยๆโอ้ย
ใช่
วิวสวย
ใช่
ไป
ไปไปกันต่อ
ไปกันต่อ ยังขึ้นอีกไกล
แล้ว
ไม่มีรถเลยนะ ดีมากอยู่ในป่ามันมีรถได้ไง
ใช่ อืม ไม่ทำอะไร
ถึงไหนแล้ว
โอ้โหถึงถึงนู่นเลย
สวยมากเลย
สวยสิ โอ้
สูงไหม
โหตอน
นู่น นู่น
ตอนลงน่าจะมันเนี่ยเพื่อน
หาดอะไรแถวนั้น
ไม่รู้
น่าจะแถวพระใหญ่
อืม นี่
เฮ้ย ไป
ไปกันต่อ
ยังขึ้นกันต่อเนื่อง
จริงเหรอ โอ้เราเห็นหมอกเยอะมากทุกคน
โอเค ดูเราขึ้นมาสิ
ช่วย
ดูความสูง
นู่นนู่นเราไปลงนู่น
ตรงนู้นน่าจะเป็นแถวแถว
ทะเล ทะเล
อ่าวพระใหญ่นี่เห็นพระใหญ่เลย
ไหนอะ
เป็นสีทองอยู่ เป็นสีทองอยู่ตรงปลายนิ้วปลายนิ้วปลายนิ้วตรงนี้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  พระใหญ่ แต่เป็นหมอกอะนะมองไม่เห็นชัด
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ
สวย นี่แต่ขึ้นขึ้นกันยาวๆสี่กิโลแล้วก็ยังขึ้นไม่เลิก แล้วก็ยัง ขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ไป
ไปกันต่อไปไป นี่เราขึ้นมาสูงนะ ยังไม่จบอีกนู่น
มันยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆซึ่งเรา น่าจะไม่ไหวละ
เพื่อน
คุณแม่ไม่ไหวละ
เพื่อนเพื่อนดูภูเขา
เออ ดูภูเขา ยังขึ้นได้สูงอีก แสงก็กำลังจะหมดแล้ว
แดดจ้าเลย ดู
อืม
เพื่อนเพื่อน
ครับ
แดดจ้าเลยเห็นไหม
สวยไหม
เออสิ ไปเราลงถ่ายคลิปกันเถอะไป วนแน่
ไป
เร็วเร็ว
เราพอแค่นี้แหละเราเริ่ม ลงกันเลยดีกว่า
ลงลงมันจะมันด้วยนะ
ฮะ
ไปลงกันเลย
ช้าๆครับ
ไปเร็ว
กลับถึงบ้านน่าจะ มืดพอดี โอเคไป ลงกันยาวๆเลย
ใช่
ไป
ไป เร็วมันมัน อะไรได้
โอเค ตอนนี้เราก็
พ่อขอกินอันเนี้ย
ครับ
ขอกินแบนแลนเลอร์นะครับ
พักกิน ขนม
ใช่
น้ำ เติมพลังกันก่อน
ใช่ พ่อขอทิ้งไหนอ่ะ ทิ้งไหน
เฮ้ย เอาไว้ในกระเป๋า
ว่าเหรอ พอทิ้งทิ้งของนี้
ไปเดี๋ยวกินเสร็จเราก็
วิ่งต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้เรามา
โอเค
นี่เราก็ตรงเนี้ยเสียวมาก
เออ เออมันชัน
ต้องมีไม้ประคองด้วย
นะ
ใช่
ชัน
ดูภูเขานู่นดิน
อืม โอ้ชันมาก ระวังนะ
เพื่อเขาเดินถอยหลัง
<laughs> มันชันมันชัน นู่นอยู่ล่างนู้น
ร้อน
เห็นไหม
เลย โอ้ เราอยู่นี้
อู้ชัน นี่อยู่ระดับเดียวกับยอดมะพร้าว ไป ลงกันยาวๆไปกันต่อ โอเค เราลงมาได้เยอะแล้ว
ใช่
คงจะอีกไม่ไกลแล้วใกล้จะถึงบ้านนะ
ใช่ใช่
สักสองกิโลนี่แหละ แสงก็กำลังจะหมดละ
ใช่
เดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีตอน
เลิก
ถึง ถึงบ้านเนาะ
บ้าน
มาสรุปยอดกัน ว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่
ใช่
ขึ้นไปสูงขนาดไหน นะใช้เวลาเท่าไหร่ ไป เจอกันที่บ้าน จะถึงบ้านแล้ว
ใช่ใช่วิ่งเลยวิ่งเลย ไปกันเลย ไป มันเลี้ยงมันเลี้ยง
ถึงบ้านแล้ว
สำเร็จ เย้
โอเค ไหน เอานาฬิกาแม่มาดูหน่อยสิถึงบ้านแล้ว ได้กี่โล หน้าบ้านเราก็เป็นสวนทุเรียนเนาะ ตรงนี้เป็นลำธาร ลำธาร ฮะ คุณแม่จะให้ครบแปดโล อีกนิดเดียว เหนื่อย
จะแปดโลยัง
โอเควนอีกรอบนึง วนอีกรอบนึงตรงเนี้ย เออ เอาให้ครบ แปดกิโลเนาะ เอาให้ครบ
มากันแล้ว แปดโล
โอเค แปดกิโล ไหน
แปดโลที่สาหัส
ดูนาฬิกาสิ หืม เสร็จ โอเค บันทึก อ่ะ แปดกิโลใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาที โอเค สนุก โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ
ใช่เรามีห้าคลิปแล้วนะผู้ชม
โอเคไหม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ